ตุรกีกำลังเผชิญกับความวุ่นวายบนท้องถนน ครั้งเลวร้ายที่สุดในรอบกว่าทศวรรษ หลังจากการจับกุมนายเอ็กเครม อิมาโมกลู นายกเทศมนตรีนครอิสตันบูล ซึ่งถูกมองว่าเป็นว่าที่ตัวแทนฝ่ายค้านในการเลือกตั้งประธานาธิบดีที่จะมีขึ้นในอีก 3 ปีข้างหน้า ผู้สนับสนุนของเขาระบุว่าข้อกล่าวหาจากทางการที่นำไปสู่การจับกุมครั้งนี้มีเป้าหมายทางการเมืองซ่อนอยู่ เพื่อขัดขวางไม่ให้เขาลงชิงตำแหน่งผู้นำประเทศ การจับกุมนายอิมาโมกลูจุดชนวนความโกรธแค้นครั้งใหญ่ส่งผลให้ประชาชนเรือนหมื่นเรือนแสนออกมาประท้วงตามท้องถนนทั่วประเทศอย่างต่อเนื่องเกือบสัปดาห์ นอกจากนี้การประท้วงยังทวีความรุนแรงขึ้นเมื่อเจ้าหน้าที่ยิงแก๊สน้ำตากระสุนยางใส่ผู้ชุมนุมและควบคุมตัวผู้ประท้วงกว่า 1,400 คน ด้วยข้อกล่าวหาฝ่าฝืนคำสั่งห้ามชุมนุมของประธานาธิบดีเรซิปไทยิป เออร์ดวน ผู้ประท้วงบางรายกล่าวว่าการจับกุมอิมาโมกลูเป็นเพียงฟางเส้นสุดท้ายเพราะมีคนจำนวนมากที่ไม่พอใจรัฐบาลนายเออร์ดวนจากปัญหาอื่นเช่นปัญหาปากท้องเศรษฐกิจตกต่ำค่าเงินลีราตกต่ำจากที่1ดอลลาร์เคยแลกได้ 2.6 ลีราปัจจุบันร่วงไปอยู่ที่ 38 ลีราขณะที่ตัวเลขเงินเฟ้อพุ่งทะยานต่อเนื่องที่ 38% ซ้ำตัวเลขว่างงานยังคงสูงขึ้นเรื่อยๆสวนทางกับเสรีภาพพลเมืองสิทธิการศึกษาและการสาธารณสุขที่ลดลงสิ่งเหล่านี้มีส่วนอย่างยิ่งที่ทำให้ความนิยมของเออร์ดวนตกต่ำ ที่ผ่านมานายอิมาโมกลูถูกมองเป็นคู่แข่งทางการเมืองหลักของประธานาธิบดีเออร์ดวน เขาได้รับเลือกให้เป็นนายกเทศมนตรีนครอิสตันบูลสมัยแรกเมื่อปี 2019 ก่อนจะได้รับเลือกเข้ามาซ้ำให้กลับมาดำรงตำแหน่งสมัยที่ 2 เมื่อปีที่แล้ว ขณะที่พรรคประชาชนสาธารณรัฐหรือ CHP ซึ่งเป็นพรรคการเมืองฝ่ายค้านหลัก ซึ่งมีบทบาทวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลของนายเออร์ดวนอย่างสม่ำเสมอก็ได้รับกระแสนิยมเพิ่มขึ้นจนทำให้คะแนนในการเลือกตั้งท้องถิ่นเมื่อปีที่ผ่านมาได้มาอย่างท่วมท้นและมีนัยสำคัญ 19 มีนาคมที่ผ่านมาถือเป็นจุดพลิกผันเมื่อนายอิมาโมกลูถูกจับกุมโดยตำรวจตุรกีในข้อหาทุจริตและให้ความช่วยเหลือกลุ่ม PKK หรือองค์กรชาตินิยมเคิร์ด ซึ่งรัฐบาลตุรกีจัดให้เป็นกลุ่มก่อการร้าย อิมาโมกลูปฏิเสธข้อกล่าวหาและให้คำมั่นว่าจะต่อสู้ต่อไป แม้จะต้องถูกพักงานจากตำแหน่งนายกเทศมนตรีและถูกจำคุกก็ตาม การจับกุมเกิดขึ้นเพียงไม่กี่วันก่อนที่พรรค CHP จะมีการเลือกตั้งผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในปี 2028 การจำคุกเขาจึงถูกมองว่าเป็นการเคลื่อนไหวทางการเมืองที่มีเป้าหมายเพื่อกำจัดคู่แข่งคนสำคัญให้ออกจากการเลือกตั้งประธานาธิบดีครั้งต่อไป รัฐบาลตุรกีได้ปฏิเสธข้อกล่าวหาดังกล่าวและยืนยันว่าศาลยังสามารถทำงานได้อย่างอิสระ ขณะที่ประธานาธิบดีเออร์ดวนประณามการประท้วงโดยเรียกการประท้วงครั้งนี้ว่าเป็นการก่อการร้ายบนท้องถนน ทั้งนี้เออร์ดวนปกครองตุรกีต่อเนื่องยาวนานถึง 22 ปี เคยดำรงตำแหน่งมาแล้วทั้งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีและปัจจุบันเป็นประธานาธิบดีสมัยที่ 3 อย่างไรก็ดีนักวิเคราะห์ตั้งข้อสังเกตว่าปฏิกิริยาของชาติตะวันตก ที่มีต่อการปราบปรามการประท้วงในตุรกีครั้งนี้กลับเบาบางกว่าปกติ โดยสหภาพยุโรปออกแถลงการณ์เรียกร้องให้ตุรกียึดมั่นในคุณค่าประชาธิปไตยขณะที่กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเพียงเรียกเหตุการณ์นี้ว่าเป็นเรื่องภายในทางกระบวนการยุติธรรมเท่านั้นซึ่งนักวิเคราะห์ชี้ว่าการตอบสนองที่นุ่มนวลเป็นพิเศษนี้เพราะชาติตะวันตกยังต้องการความร่วมมือจากประธานาธิบดีเออร์ดวนในหลากหลายประเด็นระหว่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นตัวกลางเชื่อมความสัมพันธ์กับรัฐบาลใหม่ซีเรียหรือเป็นช่องทางติดต่อระหว่างยูเครนและรัสเซียในฐานะชาติสมาชิกนาโต้ของตุรกีนั่นเอง